บักเขือเทศครับบักพริก
ป้าน้อยเหลือหลายป่ะครับ
โอ้เหลือหลายเหลือหลายเอาเร็วเร็ว
เอาขึ้นไปเอาเร็วเร็ว
ไปไปขึ้นไปเอา
งานก็ต้องเฮ็ด
เอาถือเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาขึ้นไป
มาเจ้ามามา
เอาขึ้นไปเร็ว
เฮ้ยเราก็
มาแล้วจ้าอีนั่นมาแล้วค่ะพี่น้อง อยู่กองไทย เห็นอายเพิ่นเป็นตะเมอยเพราะฉะนั้น สายกินเฮาต้องจัดตำบักหุ่งเผ็ดๆกินกลางแดดร้อนๆนี่ค่ะ ไปปิดบักหุ่งไปตำสู้เขากินพี่น้องจ้าไป คือมีหลายต้นเถอะนะป้าดอันนี้สูงโพดพี่ เอาต้นไม้สูงโพด อันนี้ได้ อันนี้ได้ต้นนี้แขนถึงพอดี ได้ยินแต่เสียงเขาถ่าย MV กันอยู่ข้างหลังทวงเงินกันอยู่ทวงนี้ โอ้ยแสงสินเป็นคนติดนี่ ไอ้ต่ำหำตรงด่าแหลก
君の虜になってしまえばきっと。
ว่าสิกินตำบักหุ่งเผ็ดๆเข้มๆภาษามาพ่อของหวานบานนี่ไอ้ โอ้สวัสดีค่ะ โอ้ยผมขออยู่ไสล่ะ พี่มาพอคนดังพี่น้อง เราไทยเอมี่อยู่นี่ได้เลยมาตำบักหุ่งมาสู่เรากินหาสิฝีมือเราได้
ครับผม
ผู้สาวเรางามๆเนาะสมเข้าว่าขุนแผนเมืองอุบลค่ะ หน้าตาเราไม่ต้องเอาหวานใช่ไหมคะหวานพอแล้วป้าตัววาสนาวาสนาเนาะสู้ฝีมือ บอกเลยว่าพี่ๆในกองถ่ายทุกคนต้องติดใจ
เป่าลั่นเนี่ย
โอ้โหแดงจังเลยเป็นตะแสบขนาด
เอาแบบเขาก็ตอนเขากำลังดูดนะ
ในการ
บอกเขาเจ้าก็สิเอากระดูดนี้ตัวอีพอผมนอนให้ได้อะไร
อืม
โอ้ปลาแดกย่ายแล้วแสบเนาะ
โอ้ยปลาแดกตัวแดง
ปลาแดกบ้าน
ปลาแดกสี่แล้ว
เอาไปอายที่เหมือนผม
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
หืม
รสชาติเป็นไงคะ
เกลือหวานพอดี
เขาบอกว่าเขาตำบริสุทธิ์นะตำ
มึงจะของพี่เอาจะของพี่เอา
ไปไปไปมาแล้วจ้า อีนั่นมาแล้ว
สวัสดีครับอีนั่นครับอีนั่นครับ
เจ้าของเพลง
สวัสดีครับ
พี่เก่งสยาม
สวัสดีครับผมว้าว
เจ้าของเพลงนกเจ้าสิ
เก่งเก่งเก่ง
โอ้ก๋วยเตี๋ยวบ่นี่
ไอ้พอดีเพิ่นมาขายไอ้ป้าน้อยไปขอ
เร็ว
นี่วะนี่ปลาได้ป่ะ
สิพามากิน มาเร็ว
ไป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 ขอป้าน้อยเพิ่นใส่จักหน่อยนะ
โอ้ยไอ้บอกพริกเหลือบ่ไอ้ขาดบักเขือเทศกับบักพริกไอ้ขาดบักเขือเทศกับบักพริก บักเขือเทศกับบักพริกเจ้าเหลือบ่ ไอ้ บักเขือเทศกับบักพริก
มามามาพี่มาพี่ขึ้นมาเอาพี่ ปลาน้อย
บักเขือเทศกับบักพริก
ปลาน้อยเหลือหลายป่ะครับ
เหลือหลายเหลือหลายเอาเร็วเร็ว
ขึ้นไปเอาเร็วเร็ว
ไปไปถึงไปเอา
งานก็ต้องเฮ็ด
เอาถือเอา เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาขึ้นไป
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
มาเจ้ามามา
เอาขึ้นไปเร็ว
เฮ้ยเรากระโปรงเทกระโปรงเท
ยืนมายืนมา
เอาเอา
เออยังสิละเอา
ไอ้ซัสไอ้ซัส
เออมามาตากล้องขึ้นมานั่งกันล่ะ
ขึ้นไป ขึ้นไป
มามามา เอาเปิดเปิดป่ะเนี่ย
เปิดอะไรหรอกครับ
ขออนุญาตครับพี่
เดี๋ยวขนาดบ่ทันได้เปิด
ไปเฮ็ดอิหยังกัน
อันดูแล้วก็ไปไอ้ไฟใช้ได้เนี่ยเด้อ บ่ได้กินบ่พริกบ่เขือ
พักกันนั่งมา
หักเอา เอาบานนี่
มาพี่น้องเอ้ย
มาครับพี่น้อง
กินเสร็จก็เปิดฝาถังนี่ละขี่ลงรถ
เอาพี่น้องเอาเอา
มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกัน
เขาบอกว่าอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว แต่ว่าเหม็นขี้ดีเลยเนาะ
ดูดีมาถ่าย MV พอดีได้โอกาสเลยว่ะ
บรรยากาศมันแดดแดดนะจ๊ะ
บ่เอาปลาแดกไว้น่ะ ปลาแดกไว้น่ะเป็นแซ่บด้วย ขายยังไงครับปลาแดกเนี่ย
เอาปลาแดกห้ามเลยล่ะ
นั่นตะพอนคือภาพไปเฮ็ดคือแท้
โอ้ยแซ่บแห้งจนวีไง
เบิ่งตอนปลาแดก ผู้ใดสนใจปลาแดกนะครับ บริการส่งฟรีครับ ออกจากถังนี่นี่ถังหมัก
ครับ
ถังหมักของเรา
สุดยอด
ใช่ มันได้แห้งเลย
อู้สายกำลังเข้ามาบุดบัดบุดบัดเลยนี่
น้องเอ้ย เจ้าอย่าเฝ้าดูดนะ
ดูดแล้วน่ะสายมาน่ะนั่น ดูดแล้วเลยนี่
ดูดแล้วบ่
ดูดแล้ว บุดบัดบุดบัดมาเลย
ไปไหน
คือแซ่บ
หมายถึงว่าสิหักบ่สิหักแล้วบ่มาแล้วเด้
แซ่บแห้ง
ตอนมาแล้วอันดูดันดูดันอะไร
ตอนมันดีบ่ตอนมันบ่
อันพี่น้อง อันคลิปนี้ขอสั่งลาไปซ้ำนี้สักกันค่ะอู้ยสุดยอดขอบคุณไอ้ตั้มหำตรงค่ะพามากินอันกับอันรถพี่น้องมาพี่นี่
ไอ้เพิ่นมาขายปลาหน่อยพอดีครับปลาแดกพอดี เอาเฮ็ดงานเจ้าซะดูดโลดมานี่
ไป